วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะเอาล่ะค่ะเช้านี้นะคะเสียงก็ยังแหบๆอยู่นะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะแม่หมอทานยาเรียบร้อยแล้วค่ะแม่หมอเป็นคนที่แพ้อากาศเย็นๆนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะทำไมไพ่ถึงเลือกให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ ไพ่ถึงคนที่จะมาเจอคลิปนี้คือไพ่เลือกให้คุณมาเจอนั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์วันนี้เราเอาไพ่สำรับใหม่มาเปิดนะคะในเช้า วันที่สดใส นะคะทุกคนนะคะมาค่ะเพราะเหตุใดนะคะคุณถึงถูกเลือกให้มาเจอคลิปนี้ไพ่อยากบอกอะไรหรืออยากแนะนำอะไรกับคุณนะคะมาค่ะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่อยู่ในที่นี้นะคะมาช่วยเปิดนะคะขออนุญาตค่ะเพราะอะไรคะคุณจะต้องรับรู้อะไรหรือว่าท่านอยากชี้แนะอะไรไพ่อยากชี้นำอะไรคุณให้เกิดขึ้นภายใน7วัน ทุกคน นะคะไพ่อยากแนะนำให้คุณเข้าใจนะคะเรื่องการเงินค่ะนะคะตอนนี้คุณกำลังวางแผนจะจัดการเรื่องการเงินอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะวางแผนจะนำเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างอยู่บางท่านนะคะและนะคะไพ่บอกว่านะคะนี่คือ The High Priestess นั่นเองนะคะก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะไปเสริมสวยหรือเปล่าหรือไปทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณกำลังจะนำเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างกำลังวางแผนนะคะจะทำธุรกิจอยู่นั่นเองให้เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองที่ท่านมาบอกนะ The High Priestess ค่ะ เพราะคุณกำลังวางแผนอยู่แล้วคุณยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่นั่นเองนะคะสิ่งที่คุณลังเลอยู่นะคะแล้วไงต่อมาค่ะณตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไร โอ้นะคะคุณสู้นะคะนี่คือนะคะ Five of Swords นะคะ5ดาบนะคะคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวคุณสู้มาคนเดียวนะคะคุณสู้ทุกเรื่องทุกราวการผจญภัยของคุณเนี่ยคุณเป็นคนเก่ง อย่าลืมว่าการที่คุณสู้คนเดียวอ่ะมันทำให้คุณมีวัคซีนที่ดีนะคะสำหรับแม่หมอนะถ้าเจอ5ดาบ คนอื่นเขาอาจจะมองว่า5ดาบโอ้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยสู้คนเดียวไม่มีใครเหลียวแลแต่สำหรับแม่หมอแม่หมอเคยเจอ5ดาบมาแล้วนะคะที่สู้คนเดียวไม่มีใครเหลียวมองแต่ก็มีญาติของเราพี่น้องของเราที่คอย support เราตอนแรกเราก็ไม่กล้าบอกเขาพอเราบอกเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมลายหายไปตัวคุณเองก็เป็นแบบนี้แล้วให้เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและมันก็ผ่านไปตามที่เราบอกนั่นเองนะคะต่อค่ะนี่คือ5ดาบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องสู้ด้วยคนเดียวเท่านั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะต่อค่ะ10นะคะ10ถ้วยนะคะ10ถ้วยครอบครัวของคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ครอบครัวของคุณนะคะการงานของคุณเมื่อคุณเข้าใจเมื่อคุณตระหนักการงานของคุณธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จครอบครัวจะมีแต่ความอบอุ่นนี่คือ10ถ้วยความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเองนะคะมีครอบครัวถ้าใครมีครอบครัวแล้วนะคะชีวิตของคุณณตอนนี้มันกำลังดีขึ้นดีขึ้นคุณมีวัคซีนที่ดีแล้วนั่นเองนะคะทุกคน นะคะบางทีเสียงแม่หมอก็จะหายหายขาดขาดนะคะทุกคนเพราะเช้าอยู่นะคะแล้วไงต่อคะสิ่งที่นะคะไพ่อยากจะบอกคุณนั่นเองนะคะไพ่เลือกให้คุณเข้าใจและตระหนักสิ่งที่คุณจะได้รับและสิ่งที่คุณจะต้องสูญเสียนั่นเองนะคะ ใน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือ King of Pentacles ถ้าคุณเป็นผู้ชายโอกาสคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะนี่คือ King นะคะ King ถือเหรียญนะคะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะคุณหาเงินเก่งเลยค่ะผู้ชายถ้าผู้ชายอายุ30ปีขึ้นไปนะคะแน่นอนอ่ะคุณหาเงินเก่งแล้วก็หาเงินได้คล่องช่วงนี้นะคะเห็นไหมคะการที่คุณเจออะไรสู้คนเดียวเนี่ยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ การที่คุณได้เจอคลิปนี้นะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญทั้งนั้นนะคะมันคือความจริงไพ่เลือกคุณให้มาเป็นเจ้าของแรนดอมนี้ให้มาเป็นเจ้าของคลิปนี้นั่นเองนะคะอีกไม่นานครอบครัวของคุณชีวิตของคุณนะคะภรรยาของคุณนะคะก็จะมีความสุขคุณเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะเราบอกเลยที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะความมานะอุตสาหะของคุณจะนำพาให้คุณร่ำรวยเกิดขึ้นชีวิตของคุณร่ำรวยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะบางคนก็รวยอยู่แล้วล่ะค่ะแต่กำลังจะลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะบางคนเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะมีล้มลุกคลุกคลานแต่คุณก็ยืนหยัดได้นั่นเองนะคะแล้วคุณกำลังจะนำเงินไปลงทุนกับอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะวางแผนทำธุรกิจอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคนนะคะ คุณจะวางแผนนะคะ ตอนนี้เตรียมรับทรัพย์ เตรียมรับโชคนะคะ แม่หมอทำไมไพ่แม่หมอมีแต่สิ่งดีๆ แม่หมอเปิดออกมามีแต่สิ่งดีๆ ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ถ้าคุณเป็นเจ้ามีโอกาสเป็นเจ้าของคลิปนะคะ ที่เป็นไพ่ดีๆ แสดงว่านะคะ ไพ่จงใจให้คุณได้รับ ไพ่แสดงไพ่สวยมากทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์นะ รวยรวยเหลือๆรวยฉ่ำๆถ้าคุณจะลงทุนอะไรนะคะ แบบจับเสือมือเปล่า คุณลงทุนไปเลยค่ะ เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ แต่ถ้าคุณอยากขายที่ดินนะคะ คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามนะคะ คุณจะสร้างครอบครัวใหม่ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข รวยเหลือๆรวยฉ่ำๆนั่นเองนะคะ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาแน่นอน เพราะว่าคุณมีวัคซีนที่ดีนะคะ5ดาบคือวัคซีนที่ดีสำหรับเรานะ เพราะว่ามันผ่านอะไรเรื่องร้ายๆมาหมดแล้ว จนเรามีวัคซีนที่ดีเราไม่กลัว อะไรต่างๆนานาแล้ว เราพร้อมจะตั้งรับเสมอเห็นไหมคะ และนี่คือ9เหรียญถ้าคุณอยากขายที่ขายทางคุณจะตั้งขายที่ขายทางได้นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากขายที่ก็ทำไงคะ ไปที่ที่ของคุณจุดธูปนะคะ บอกพระแม่ธรณีนะคะ ก้มกราบพระแม่ธรณีที่ที่ของคุณนั่นแหละค่ะ จุดธูป21 ดอกบอกชื่อแล้วที่ดินของคุณแล้วคุณจะขายได้ คุณอยากได้เท่าไหร่ คุณบอกท่านไปเลยค่ะนะคะ แล้วมันจะขายได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ เงินนะคะ9นะคะ9เหรียญนั่นเองนะคะ Knight of Pentacles นั่นเองนะคะ รวยรวยฉ่ำๆคุณผู้ชายนะคะ คุณจะรวยจากการขายที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่แหละค่ะ ขายที่เป็นนายหน้าขายประกันโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้า ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ต่อค่ะณจากนี้ Queen of Cup ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนที่แบบว่า เนี่ย Queen of Cup กับราชินีพระจันทร์จะมีนิสัยเหมือนกันนะคะ เนี่ยจะมีนิสัยเหมือนกันมากๆนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหว เป็นคนที่ support คนอื่น แต่เวลาตัวเองมีปัญหานะคะ ตัวเองมีปัญหาคนอื่นจะ support คุณไม่ได้ แล้วคุณก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง บอกใครก็ไม่กล้าบอก เป็นคนขี้เกรงใจคนอื่นนั่นเองนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นราชินีผู้หญิงนะคะ ที่มีอายุ 30 ปี 40 ปีขึ้นไปนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนขี้เกรงใจคนอื่นนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่รักครอบครัว เห็นอกเห็นใจเข้าใจคนอื่นเสมอ เมื่อคุณรวยแล้ว คุณเป็นคนที่ support คนอื่น เนี่ยค่ะ ผลของคุณนี่แหละ แก้จุดด้อยของคุณนิดนึงนะคะ เราจะบอกว่า แต่ก่อนแม่หมอก็เคยเป็นราชินี ถือถ้วยค่ะ support คนอื่น แต่ตอนนี้พอได้เรียนรู้มีวัคซีนที่ดีแล้ว เรารักตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะแล้วไงต่อคะนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันนี้ค่ะนะคะไพ่เลือกคุณให้มาเจอนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ใครจะมาเจอนะคะ นี่คือไพ่เลือกให้คุณโดยเฉพาะนั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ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 นะคะ นี่คือ3ถ้วยค่ะ นี่คือ3ถ้วย เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะ นี่คือแมว9ชีวิต สิ่งสัตว์ที่ดี สัตว์ที่ดีคือแมว9ชีวิต มีสัตว์มีทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตของคุณ คุณเตรียมฉลองสิ่งใหม่ๆ วัคซีนของคุณมันได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผ่านพ้นไปแล้ว นั่นเองนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ Congratulation กับคนที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ เราบอกเลย และเรากำลังจะบอกข่าวดีกับทุกคน เรากำลังจะเปิดนะคะ ดูดวง เปิดดวงใหม่สำหรับเดือนแรกของชีวิต นั่นเองนะคะ ขึ้นนะคะศักราชใหม่ เราจะเปิดดวงเฉพาะเดือนนี้นะคะ เดือนนี้เลยค่ะ รับแค่ 30 คน รับแค่ 30 คนนะคะถ้าใครอยากดูแอดไลน์ตรงนี้ หรือว่าด้านล่างเดี๋ยวแม่หมอปักหมุด รับแค่ 30 คนเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ เปิดศักราชใหม่นะคะ ต่อค่ะนะคะ 3 ถ้วยค่ะนะคะ 3 ถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลองไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะรวย คุณจะมีเงิน แต่ถ้าคนที่แบบว่าอายุมากแล้วผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือเป็นแม่ม่ายหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้ายังแบบอยากมีความต้องการที่อยากจะแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้แต่งงานใหม่ เตรียมตัวเฉลิมฉลองสละโสดกับผู้ชายพ่อม่ายเหมือนกันค่ะ แต่พ่อม่ายคนนี้เขาเป็นคนรวย พบเจอกันโดยเรื่องบังเอิญนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็เตรียมตัวเหมือนกันค่ะ คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ สิ่งที่คุณจะได้เจอ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ตอนนี้บารมีคุณเกิดแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ตอนนี้บารมี King นะคะ King of ถือไม้เท้านะคะ การงานคุณเก่งด้านฝีมือ คุณเก่งด้านทักษะนะคะ คุณเป็นคนที่มองคนออก เราบอกแล้วไง ถ้าเกิด5ดาบที่พบตนุของคุณ ตนุคือตัวตนของคุณ เมื่อไหร่ที่เจอ5ดาบ คุณได้เรียนรู้ความพ่ายแพ้ คุณได้เรียนรู้จุดแตกดับของคุณแล้ว แล้วลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นสู้จนทำให้ตัวเองมีความสุข สร้างความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาและการงานถ้าใครต้องการตำแหน่งหน้าที่การงานแน่นอนนะคะดวงคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะบอกว่าถ้าใครแค่30คนนะทุกคนเพราะเรารับไม่ไหวนะเราเอาแค่30คนเท่านั้นนะคะที่จะดูดวงเปิดดวงใหม่แบบปังๆแล้วก็จะบอกว่าให้ไปไหว้ไหนตามนะคะตาม ปีเกิดของตัวเองนะคะนั่นแหละค่ะนะคะนี่คือราชาถือไม้เท้านั่นเองนะคะทุกคนนะคะราชาที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความสุจริตไม่คดโกงค่ะนะคะไม่ใช่คนคดโกงนะคะเป็นคนที่เก่งงานเก่งงานเก่งหาเงินนะคะถ้าคุณได้สามีถ้าผู้หญิงคุณได้สามีแบบนี้คือ โอ้ my god OMG เลยค่ะนะคะและคุณผู้ชายเหมือนกันนะคะ ชีวิตคุณจะเติบโตในสิ่งที่ดีนะคะผลกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะเราบอกเลยไพ่เลือกคุณให้มาเจอนะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะการงานของคุณจะโดดเด่นโดดเด่นทั้งงานโดดเด่นทั้งเงินเป็น King of King นั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบนับไปเลยตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้คลิปนี้คุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงการงานการเงินของคุณมีแต่จะก้าวหน้านะคะนี่คือแปดไม้เท้าจะเจริญรุ่งเรืองค่ะเป็นคิงวางแผนคิงถือไม้เท้าวางแผนนะคะคุณเป็นคนที่มองการไกลอยู่แล้วคุณรู้ว่าเฮ้ยปีหน้าคุณจะต้องแบบนี้แบบนี้และผลงานของคุณจะโดดเด่นงานของคุณจะพุ่งมากนี่คือแปดไม้เท้านะคะการงานจะโอ้โหงานหลั่งไหลเข้ามาใครไม่ชอบให้งานหลั่งไหลเข้ามาคะถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเห็นไหมคะ King of Pentacles แล้วก็ King of นะคะ King of Wands แล้วก็8ไม้เท้าคือนะคะ Eight of Wands นั่นเองนะคะการงานนะคะการงานโดดเด่นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ผู้ชายนี่โอ้โหโคตรเก่งเลยเงินมาทั้งนั้นนะคะแต่ผู้หญิงจะได้จากการขายที่ขายอสังหาริมทรัพย์ผู้ชายก็เหมือนกันนะคะแต่ผู้หญิงเราบอกนิดนึงว่าอย่าเป็นคนแบบ อย่าเป็นนางเอกเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางเอกสมัยเก่าที่แบบยอมทุกอย่างไม่เอาแล้วค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ The Devil นะคะ The Devil ภาพลวงตาบางสิ่งบางอย่างความอารมณ์บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่เร็วทันใจคุณนะคะบางคนขอให้จริงขอให้ได้ขอไม่ขอค่ะนะคะคือเหมือนเรามีแล้วฉันพร้อมที่จะรับ พร้อมเลยค่ะเปิดรับไม่ขอ ฉันพร้อมที่จะรับน้อมรับฉันยินดีรับนะคะแล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะไม่ใช่ไพ่ออกมาดีแล้วคุณไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะสิ่งที่แม่หมอบอกไปถึงไพ่จะโคตรดีถึงไพ่จะดึงดูดให้คุณมาดูแต่คุณไม่ลงมือเลยรอแต่โอกาสรอแต่วาสนามันก็ไม่มาสักทีนะสิคะเพราะฉะนั้นลงมือทำแล้วฉันอายุมากแล้วล่ะนะคะฉันจะทำยังไงลูกคุณก็ได้นะคะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะถ้ามีอายุมากแล้วนะคะลองนะคะลองบอกว่าชี้แนวทางให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะแล้วนี่คือ The Devil นะคะ ความใจร้อนนะคะภาพมายาความลุ่มหลงนั่นเองอย่าใจร้อนนะคะสิ่งที่อะไรช้าๆที่สุภาษิตเขาบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนั่นเองนะคะสุภาษิตแบบนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบคำพูดของแม่หมอที่บอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณมันติดไปแล้วและพลังงานแห่งการขอบคุณนี่แหละค่ะเราขอบคุณไพ่นี่แหละค่ะไพ่ก็ออกมาดีเราสื่อให้ตรงไพ่นะคะแต่ถ้าเราก็รู้แหละว่าคุณก็มีพลังงานลบกับเราอยากให้เราแบบโกรธอะไร แต่เราไม่โกรธหรอกค่ะนะคะมันก็สะท้อนให้กับคุณถ้าเราไม่รับนะคะสิ่งนั้นก็สะท้อนไปกับคุณนั่นเองนะคะที่รักค่ะนี่คือนะคะ6เหรียญนะคะ6เหรียญคือคุณจะได้รับเงินนะคะคุณจะมีคนมา support ใจเย็นๆจะมีคนเอาเงินมาให้คุณค่ะจะมีคนเอาเงินมาให้คุณนั่นเองการวางแผนทำธุรกิจถ้าการลงทุนครั้งนี้มีหุ้นส่วนเข้ามาคุณจะได้สมมุติมีหุ้นส่วน3คนหรือ2คนนะคุณจะได้เปรียบหุ้นส่วนนั่นเองนะคะแต่คุณต้องคิดให้รอบคอบอย่าใจอ่อนนะคะอย่าใจอ่อนไม่มีศัตรูและมิตรแท้ที่ถาวรจำไว้แบบนี้แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาเงินเข้ามารัวๆค่ะณปี68ถ้าใครติดตามแม่หมอนะสังเกตดีๆแม่หมอจะพูดเสมอว่า ปี68เป็นปีของลูกดวงของแม่หมอทุกๆคนแต่จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของคุณนั่นเองนะคะรีบทำนะคะทุกคนรีบทำ นะคะสิ่งที่แม่หมอบอกไปคนที่ไม่มาดูดวงแม่หมอแล้วอะนะคะเปิดศักราชใหม่ที่มาดูที่เป็นลูกศิษย์เก่าของแม่หมอที่เคยมาดูกับแม่หมอแล้วอะค่ะนะคะที่แม่หมอ ส่งกราฟให้ส่วนคนที่ยังไม่ส่งกราฟให้จะส่งพร้อมกับกราฟใหม่ให้นะคะแล้วก็บอกว่าให้ไปไหว้ที่ไหนหรือว่าต้องทำอะไรนะคะเพื่อที่จะทำให้ดวงมันพุ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ judgment สิ่งนี่คือนะคะ นี่คืออะไรคะ โลกมหัศจรรย์ประตูของคุณเปิดแล้ว เขาเรียกประตูผ่านช่องนะคะ นี่คือทุกคน judgment เหมือนเราเจอแสงสว่าง เหมือนคุณอยู่ในโลกแห่งจักรวาล จักรวาลเปิดให้คุณได้ก้าวสู่ชีวิตใหม่ คุณปรารถนาสิ่งใด judgment คือสิ่งที่คุณร้องขอ คุณจะได้รับความยุติธรรม ศาลตัดสินให้คุณชนะนั่นเองนะคะ ถ้า judgment คุณร้องขอสิ่งใดนะคะ ที่แม่หมอบอกว่าเฮ้ย5ดาบมันไม่ใช่ไพ่ร้ายสำหรับแม่หมอนะ มันคือวัคซีนที่เราได้สู้คนเดียว ได้ทำอะไรที่แบบไม่กล้าทำแล้วเราได้ลงมือทำแล้วเราก็บาดเจ็บ เรารู้ว่าเอ้ยแผลมันเป็นแบบนี้ เราจะไม่ทำให้แผลนี้ เราจะต้องรักษาแผลนี้ให้หายภายในวันนี้2วันนี้แบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือ judgment สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับ นั่นเองนะคะ น้อมรับแบบเต็มใจนะคะ น้อมรับเลยค่ะทุกคน แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา นั่นเองนะคะ โห judgment รูปนี้สวยมาก บ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม ประตูเหมือนคุณหลงเข้าไปในเมืองลึกลับ แล้วคุณก็ออกมา นั่นเองออกมาพร้อมกับทรัพย์มหาสมบัตินั่นเองนะคะ 7ไม้เท้าค่ะนะคะ Seven of Wands นะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า มันได้ผ่านจุดพีคของคุณมาแล้ว นี่คือ7ไม้เท้า คุณปรารถนาที่การงานคุณเจริญรุ่งเรืองแน่นอน การงานทุกงานมีคู่แข่งนะคะ แม้แต่การเป็นแม่หมอ แม้แต่การทำแรนดอมแบบนี้ก็ยังมีคู่แข่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแตกต่างกับคนอื่น อะไรที่มันทำให้สร้างความสุขให้กับคนอื่น หรืออะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขทำไปเลยค่ะ แล้วทำไปทั้งที่นะคะ มันจะเจออุปสรรคปัญหานี่แหละค่ะ มันเป็นการท้าทาย งานของคุณก็เหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่วางแผนอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณวางแผนในเรื่องการงาน คุณมีวิสัยทัศน์ คุณมี IQ EQ นะคะ PQ SQ อยู่ในตัว คุณผู้หญิงด้วยนะคะ คุณผู้หญิงด้วยนะคะ ทุกคนที่ไพ่เลือกให้คุณมาเจอณเช้าวันนี้ แต่ถ้าใครมาดูหลังจากนี้รับพลังงานเอ่อล้นไปเลยค่ะนะคะ คุณมาดูจอไหน แล้วก็คุณก็นึกไปเลยว่านี่คือแรนดอมของคุณ น้อมรับยินดีรับแล้วลงมือทำแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ รวยรวยเหลือๆค่ะ Two of Pentacles เงินนะคะ แล้วนะคะ การที่คุณงานที่ท้าทาย เหมือนที่คุณไปแข่งขันเดอะสตาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือความท้าทายชนิดหนึ่งแน่นอนและการเงินของคุณก็จะหลั่งไหลเข้ามา คุณจะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ หรือถ้านะคะคุณมีเงินเอ่อล้นแล้วนะคะ คุณก็จะ balance เรื่องรายรับรายจ่ายได้นั่นเองนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ การเงินของคุณนะคะ ไม่ขาดสภาพคล่องนะคะ ทุกคนไม่ได้ขาดสภาพคล่องนะคะ แล้ว balance รายรับรายจ่ายแล้วการเงินจะเข้ามาเห็นช่องทางด้านการเงินไหมคะการงานจะการเงิน จะเข้ามานะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วค่ะที่รัก The Wheel of Fortune ถ้าใครอยากจะทำมือลงมือทำนะคะ ลงมือทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือถ้าคุณวางแผนจะเอาเงินนี้ไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไร ลงมือคิดนะคะ คิดแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ คุณจะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินตามที่คุณปรารถนาหรือเอาเงินไปใช้หนี้ ที่ผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะ คุณจะนะคะมีโอกาสใช้ปลดหนี้ปลดสินได้หมดนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะคะอุ้ย ทุกคนทุกคน The Wheel of Fortune วันนี้ที่เราดูคือพฤหัสนะคะ วันพฤหัส The Wheel of Fortune คือเป็นดวงของวันพฤหัส ดวงวันพฤหัสวันนี้แหละค่ะ เป็นวันที่ดีฤกษ์งามยามดี คุณทำอะไรนะคะ คุณคิดอะไรคุณทำในวันพฤหัสนะคะ สิ่งดีๆ คือวันครูนั่นเองอีกไม่กี่วันก็จะวันเด็กแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ The Wheel of Fortune วันพฤหัสค่ะเป็นไพ่ของวันพฤหัสนั่นเองนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้มานะคะ นี่คือความจริงที่คุณอยากจะได้ นั่นเองนะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้วค่ะ ตั้งแต่ไพ่เลือกให้คุณเข้ามาดูในวันนี้วันพฤหัสในวันพฤหัสที่ 9 นั่นเองนะคะ ทุกคนเราบอกเลยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และอีกไม่นานก็จะวันครูด้วยนะคะ ขอแสดงกับความยินดีกับคนที่จะได้รับเป็นครูดีเด่นแห่งชาติด้วยนะคะ ทุกคนนะคะมาค่ะต่อค่ะ ทุกคน Knight of Pentacles Knight of Pentacles การเงินคุณจะหลั่งไหลเข้ามา ถ้าคุณลงทุนทำอะไรนะคะ ในธุรกิจการเงินอย่างเช่น คุณเทรดหุ้น หรือลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินด้านอะไรที่มันจับต้องได้ หรือจับต้องไม่ได้อย่างเช่นการเทรดหุ้นหรืออะไรเนี่ยค่ะ คุณจะลงมือทำคุณลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เป็น King King ถือเหรียญและ King ถือไม้เท้า นั่นเองถ้าเป็นผู้ชาย แล้วถ้าเป็นผู้หญิงคุณ Queen of Cup นะคะ Queen of Cup แล้วก็คุณเป็น เก้า 9เหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้าเกิดเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณค่ะ แล้วไพ่อยากจะเตือนอะไรไหมคะ ไพ่อยากจะเตือนอะไรไหม Two of Wands นะคะ Two of Wands ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะลงมือทำธุรกิจนะ คุณทำแล้วแหละบางคนนะคะ Two of Wands คุณจะมีงาน2งาน ถ้าคุณจะเลือกทำงาน2งาน อย่าปล่อยเวลาว่างนะคะ งาน2งานก็คือ Two of Wands ทำในโลกออนไลน์ ทำในงานกลางคืนก็ได้ค่ะ ท่านบอกนะคะ ท่านสนับสนุนนะคะ นี่คือไพ่เลือกคุณนะคะ โอกาสที่คุณจะได้ทำงานโลกออนไลน์มีมากเลยค่ะนะคะ ทำงาน2งาน ท่านบอกว่าโอกาสข้างหน้าคุณมีสิทธิ์จะทำงานออนไลน์ได้นะคะ เป็นทำงานแบบว่าราชการก่อน เสร็จแล้วตอนกลางคืนหรือว่า อยู่ในแบบทำงานเสร็จก็มาทำออนไลน์ได้แบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ Four of Swords 3 ดาบนะคะ ให้ระวังนะคะ Four of Swords ระวังเจ็บนะคะ โอ้โห ทุกคนไพ่ท่านมาเตือน นี่ไพ่เตือนนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ระวังความผิดพลาดนะคะ ที่จะไปลงทุนนะคะ ในโลกออนไลน์คิดให้ดีนะคะ โอกาสพลาดก็มี เพราะฉะนั้นจะทำโลกออนไลน์หรือลงทุนทำธุรกิจอะไรนะคะ ให้คิดถี่ถ้วนนะคะ ไม่งั้นคุณจะผิดหวัง เงินที่หามาได้มันจะสูญสลาย นั่นเองนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ สิ่งที่ท่านมาชี้แนะนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สิ่งที่ท่านมาชี้แนะคุณ นะคะ แล้วก็รู้จักเก็บ Seven of นะคะ Pentacle 7 นะคะ 7 เหรียญนั่นเอง เก็บเงินไว้นะคะ รู้จักแบ่งส่วนเงินว่า เอ้ย ส่วนนี้เอาไปทำอะไร ส่วนนี้ไปทำอะไร ถ้ามันไม่ก่อเกิดอะไร คุณลงทุนมา1เดือนแล้วมันยังไม่มีกำไรแสดงว่านะคะ ธุรกิจนั้นไม่เหมาะสมกับคุณ นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลงทุนเยอะนะคะ นี่คือ7เหรียญนะคะ คุณจะรู้จักเก็บรู้จักออมนะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เดี๋ยวคุณจะมาเสียใจทีหลัง เดี๋ยวมันจะเป็นแบบ โอ้โห ทนทุกข์ทรมาน นั่นเองนะคะ ความพลาดแล้วมันพลาดแล้วมันหนักเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มันฟื้นตัวยากนะคะ ถ้าใครแบบ ไม่มีบุญเก่าสะสมอะมันจะฟื้นตัวยาก เราพูดอย่างนี้เราพูดถึงบุญเก่าเลยนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ท่านบอกว่าถ้าคุณระวังตัวแล้ว มีเหรอชัยชนะการเงินคุณจะไม่เข้ามา เราบอกเลยว่าปี 68 การเงินรุ่งมากนะคะ การเงินและการงานรุ่ง แต่ คลิปนี้เป็นการเงินล้วนๆเลย เงินออกเยอะมากนะคะ เงินออกหมายถึงว่าใบที่ออกเป็นใบที่ดีนั่นเองนะคะ นี่คือ8นะคะ8เหรียญนั่นเอง การเงินคุณจะมีเงินเก็บเงินได้จากการทำงาน เก็บเงินได้จากงานนะคะ ไม่งานได้ไงคะ King of Pentacles ขึ้นตั้งแต่ใบแรกแล้วค่ะ นั่นเองนะคะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมและรวย รวยเป็นมหาเศรษฐีแล้วค่ะนะคะ ตั้งแต่ คลิป เมื่อคืนนี้ของวันพุธอะค่ะ2คลิปที่มี ดวงจิตวิญญาณขั้นสูงมาบอกเราอะนั่นแหละค่ะสิ่งที่ท่านอยากจะชี้แนะนำคุณนะคะ หาเงินเก็บเงินไว้ในบัญชีดีๆ และต่อยอดการเงินนะคะ ให้เงินต่อเงินอันไหนที่มีความเสี่ยงนะคะ ในด้านการเงิน การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ เมื่อความเสี่ยงมา มันก็มีทั้งได้และไม่ได้ แล้วก็ต้องรู้จักเก็บนะคะ รู้จักเก็บ รู้จักออมนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะ Strength นะคะ Strength นะคะ คุณนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้วค่ะ คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนที่ชอบทะเยอทะยาน คุณไม่กลัวสิ่งไหนทั้งนั้น เพราะที่ผ่านมาคุณเจอมาหนักแล้ว และที่สำคัญคุณได้เรียนรู้วิชาชีวิตของคุณเองเรียบร้อยแล้วนั่นเอง คนที่มาเจอคลิปนี้ คุณไม่ใช่บุคคลธรรมดานะคะ เพราะว่าไพ่เลือกคุณให้มาเจอ ถ้าไพ่ไม่เลือกคุณมาเจอ แสดงว่าคุณไม่ใช่เจ้าของคลิปนี้นั่นเอง และคลิปนี้จะบังเกิดกับคุณในเมื่อคุณทำตามที่นะคะ คลิปบอกนะคะ คลิปเล่าเรื่องให้บอกว่าคุณจะเจอสิ่งไหนก็ระวังตามที่คลิปบอกนะคะ และนี่คือสิ่งที่คลิปมาบอกคุณนะคะ สิ่งที่นะคะ Strength คุณเข้มแข็ง คุณมีความทะเยอทะยาน ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณดูสิคะ สิงโตราชสีห์ ดูแววตาราชสีห์สิ น่ากลัวไหมคะ แม้แต่ราชสีห์ยังกลัวคุณ แม้แต่ราชสีห์ยังให้ความศรัทธาในตัวคุณเลย แล้วคุณทำไมจะไม่ศรัทธาในตัวเอง นี่คือสิ่งที่คุณได้รับ คลิปนี้เป็นคลิปด้านการเงินล้วนๆ มีแต่เงินเข้ามา เพราะฉะนั้นน้อมรับแต่สิ่งที่ดี อันไหนที่เป็นภาพลวงตา ไพ่ไม่ดี มีแค่ ความมัวเมาความลุ่มหลงนะคะ แล้วก็สามดาบ สามดาบเนี่ยถามว่ามันเจ็บไหม มันเจ็บ คุณเคยเจ็บมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอาความเจ็บนั้นเป็นบทเรียน ให้เป็นครู เป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์มาสอนเรา นั่นเอง แล้วอย่าไปเรียนซ้ำนั่นเอง และเช้านี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ